สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไปพ้อของถูกมาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ราคาไก่ 400 กรัม หมดอายุมื้ออื่นลด 50% เหลือแค่ 1.49 1.49 ก็จักบาท ก็ราวๆ 54 บาทจ้ะ โอ้โห ถูกมากๆ ยายอ๋อยก็ไปขนมาติละจ้า เมื่อเฮาซื้อมาแล้ว เฮาก็ต้องเอาออกจากกล่อง แล้วก็แพ็คใส่ถุง แล้วค่อยเอาไปใส่ในช่องฟรีซ เบิ่งพี่น้อง เฮาต้องฉลาดใช้เงินให้มันเป็น อันนี้อีกอันหนึ่งกิโลกับ 2 ขีด ลด 50% เหลืออยู่ 3.79 เท่าใดล่ะ เหลือบ่ถึง 140 บาทจ้ะพี่น้อง ได้ตั้งกิโลกว่า บ่ซื้อตอนนี้แล้วเจ้าสิไปซื้อตอนใด แม่นบ่จ้า ยังมีอีก ยังมีอีก อันนี้กิโลหนึ่งกับ 2 ขีด หมดอายุกับมื้ออื่น นี่แหละ ข้อยไปซื้อของอยู่เยอรมัน ข้ามฝั่งไปหน่อยเดียว อันนี้กะมื้ออื่นหมดอายุ น้ำหนักก็คือ 1 กิโล มันขายอยู่ 1.84 พี่น้อง 66 บาทหนึ่งจ้า ถูกแสนถูก ข้อยก็ซื้อนั่นตั๊ว ข้อยก็ว่าข้อยฉลาดในการใช้เงินอยู่เด้ เงินทองมันหามายาก เพราะฉะนั้น ถ้าเฮาพ้อของถูก เฮาก็ต้องซื้อ ซื้อเสร็จแล้วเฮาก็มาแพ็คเข้าช่องฟรีซไว้ตั๊ว เวลาเฮาอยากกิน เฮาค่อยเฮ็ดเอาออกมากินเนี่ยจ้ะ เห็นบ่ ก็ใส่ถุง แล้วก็แพ็คเข้าช่องฟรีซ ฉลาดใช้เงินให้เป็นจ้ะพี่น้องจ๋า